กูคือนักบิน
นักบิน
เอาล่ะกูเป็นคน
สวัสดีวันนี้ยาน
กูเป็นใช่ไหม
โอ้โห
กูด่านใหม่ว่ะ
แอร์โฮสเตส
นี่ด่านใหม่
ด่านใหม่ ดูดีกว่าเดิมนะเนี่ย
ทำ มีเราคนหนึ่งที่เป็นเอ่อ
พอมีสี่คนแล้วมันลำบากว่ะ
ฆาตกร
ไอ้นาย
บอกทำ
ประตูปิด ต้องเป็นนายเว้ย
ใช่เหรอ
เออ เป็นนายเฮียประตูอยู่ดีประตูก็ปิด
ใช่เหรอ
ถามไป
ฆ่าหรือยังอ่ะ
ยังยัง
ว่าฉันนั้นคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกหลอนเธอมาตั้งนาน
กูว่ามึงแน่เลยกูว่ามึงแน่เลยครับ
เออ เฮ้ยไม่ใช่กูทำไมมึงต้องคิดว่าเป็นกูตลอดเลยวะ
กูว่า
คนมันน้อยแล้วแม่งโดนจับง่ายว่ะ
กูว่ามึงแน่เลยครับ
ไม่ใช่กู
ไอ้โยคะไอ้ควาย
เหี้ยพี่ ไอ้ไม่ไม่ใช่กู
โอ้
ไอ้นี่
โห
ไม่เอาคนมาเยอะดิ
ความรักแต่จะได้บ๊ายบาย
เกม
เจ็ดแม่
พามพามโยคะเป็นจริงด้วย
มึงมึงเอาคนมาเยอะดิคนน้อยแล้วแม่งโดนจับง่ายผมฆ่าใครไม่ได้เลยพูดจริงเว้ย
เนี่ยก็สนุกดีนะคนน้อยอ่ะ
อืม
จริงวะ
ไอ้นี่
แต่ว่า อ้าวอ๋อเล่นแบบนี้อีกแล้วโอเคโอเคได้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 
เดินแยกกันเอาเวลาแบบเดินแยกอย่ารวมกันนะมันจะได้แบบไม่รู้เว้ย
มันสนุกดีนะ
รอบนี้กูเป็นคนวะ
อืมถ้าเล่นแบบสี่คน
กูไม่ได้จะไม่ไว้ใจกูเดิมไอ้เหี้ย
สนุกเลยทีเดียว
เราเราแวงกันเอง
ไปไปดีกว่า
ไปเดลต้า มีมีดไหม
ว่า
ไม่น่ามีเลยเดลต้ากู
ไม่มี
เฮ้ยไอ้บิ๊กไปดิ
มึงหรือเปล่าเอา
วัด
เฮ้ยเฮ้ย
ใครใครแม่งเล่นเกียร์
โอ้โหถึงพอดีเลย
นี่
เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
นี่ตรงตรง ตรงเอ้ยไปไปตรงอีกตรงนึงกูตรงนี้เอง
หนึ่งห้าสามเก้าสาม
ศูนย์ ห้า
อ้าวสามสาม
โอเคกูแก้แล้ว
สอง
ห้าเก้า
ศูนย์
เร็ว
โอ้ย
แปด
ได้ยังได้แล้วโอเค
เลยแตกงานนิดหน่อย
อ๋อไปผิดห้องโทษที
มันต้องทำอะไรกันเนี่ยกูอยากรู้ฮะ
อืม
เนี่ยประตูนี่ใครเป็นคนปิดเนี่ย
ใครเหรอ
นั่นน่ะสิ
ประตูมันเปิดปิดเองได้เนี่ย
เออนี่ไง
ประตูมันเปิดปิดเองได้เว้ย
อ๋อ
มันเปิดปิดเองได้
เปิดปิดไงอ่ะ อ๋อมันต้องกดมันต้องกด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัด
มึงหรือเปล่า
เมื่อกี้คุณลืมนั่นอ่ะมันคืออะไรอ่ะมาดูตรงนี้ดิบิ๊ก
แต่
เฮ้ยนี่นี่มาเล่นด้วยไหมบิ๊กไอ้นี่ไงอย่าลืมดิ นี่มันรู้สึกมีปัญหาว่ะ ไอ้นายหายตัวไป
เนียนในหมู่นี้นะต้องเนียนในหมู่นี้ไม่ใช่นะ
เออว่ะ
ไอ้เดลต้า
ฮะ
มึงคิดว่าใครเป็นวะ
เฮ้ยศพ เจอแล้ว ใครวะ
อ่ะ ใครอ่ะ
กูว่าโยต้าแน่เลย
ใครวะ
เอาจริงดิ
โยต้าแน่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมิกอ่ะกูไอ้เหี้ยมิกทำตัวสงสัยอยู่เนี่ย
ไม่รู้
เออไอ้มิกเออเราไม่เห็นมิกด้วย น่าจะไอ้มิกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยมิก
ไม่ใช่เหรอก็โหวตสิ
ไอ้เหี้ยมิก
ไม่ ไม่นะ โอ้ อยากกูอุตส่าห์เป็นนักบินนะ
มันจบแล้วนะอนาคิน
อ่ะได้
มันจบแล้ว <laughs>
บอกแล้วไม่เชื่อ
หนึ่งในร้าน โอ้ย ลิ้นกูไปแล้ว
มีหนึ่งในพวกที่เป็นข้า
ทำ quest เสร็จแล้ว
ไงพี่ต้า
กูไม่รู้อ่ะเป็นหมอ
อืมหมอ
หมอรัสเซีย
แย่ว่ะ
หมอดู
ใช่
กูเป็นคนปกตินะเฮ้ยใครอยากฆ่านายก็ไปฆ่ามันเลยนะ มันมีปุ่มอ่ะมันเปิดไงนี่ไง
เป็น quest ที่ easy มาก เอ้า ลืมไปว่ามันมีอีกที่หนึ่งโอเค โอเค โทษ โทษ โทษ
อยากฆ่าหมอนะ
นี่
อีกอยู่
เฮ้ย
วัด
มีคนตายกูเดินกับไอ้มิกนะ
มีคนตาย
อันนี้ไม่รู้
ไอ้นายนายเป็นเว้ย เชื่อกูเชื่อกู
ไอ้นายเป็นแน่ ที่รู้ไม่ใช่ไอ้คะ
ใครวะ
ทำไมวะตอนนี้เชื่อกูแล้วเหรอ
ตัวไอ้คะเดินตามกูมา
คือเราตามโยคะอยู่
อ่าไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้กูโหวตแล้วอ่ะ
skip ก่อนดีกว่า
แล้วบอกใครเหรอไม่ใช่ไม่ใช่นายเป็นคนปกติ ไม่ใช่ อาจจะเป็นไอ้นายก็ได้
เออไอ้นายแน่เลย
อย่าบอกว่าสีชมพู มันบอก คือมันบอกว่าสีชมพู ไอ้สีดำมาบอกว่าสีชมพู
สีพูอ่ะกูว่าน่าจะเป็นไอ้ดำอ่ะ
อืม เออว่ะ
ไอ้กูใช่กูว่าเป็นไอ้ดำ
ไอ้สีชมพูไม่โหวตด้วยซ้ำ อย่าบอกว่าสีชมพูเป็น impostor
ไอ้คนที่แบบบอกว่าคนไหนเป็นนะต้องแบบระแวงไว้ก่อนเว้ยบางทีคนที่บอกเขาก็รู้เว้ย
อืม ยิ่งบอกยิ่งรู้
มันแบบมันจะสอบมันสะสมกันมากอะแบบเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรใครเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เออมีคนโหวตกูแดง เอาไอ้เหี้ยนายนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้ไม่ไม่ไอ้เหี้ยนายไปด้วย
ไม่มีใครเตะ ข้ามก่อน
ตายเอากู
เออ
ข้าม
อยู่ข้าง
ไม่มีใคร
ก่อนก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเป็นแบบนี้อีกอูรำคาญ
เฮ้ยไม่มีคุยให้เลี้ยวเลยทางซ้ายทางซ้าย ทางขวาไอ้เติมซ้ายถูกแล้ว
ไอ้ใช้แผนเดิม ใช้แผนเดิม
ฟิวชั่นไงไม่ฟิวชั่นไงฟิวชั่นไง มาฟิวชั่นกัน
เอ๊ะ เราไปที่นี้ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้ามุดเข้ามามุดเข้ามา
โอเค ได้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 
อยู่รวม
มันเสียวตูดซะเหลือเกิน
นึกสภาพถ้ามีคนวิ่งมาชกตีดิเหี้ย
ตอนนี้อยู่กันสี่คนไป โดน
ดูดูท่าทางแล้วไอ้สีชมพูเป็นแน่นอน เพราะเมื่อกี้สีดำเขาบอก นี่ไงไอ้สีชมพู
โอ้ย ไอ้ยี่ชมพู
อันนี้
ให้มันให้มันกินมั้งเนี่ย
เกมเฉย
เป็นแผนที่ดีมาก
เกมเฉย
เยี่ยว่ะ เกมจบจากไวเพราะเราเว้ย
โอเวอร์แล้ว
มันน่าตกใจน่ารู้เว้ยมันฆ่าแล้วมันก็เจอคนซ้อนอยู่ในเนี้ย
ฉันเห็นคุณ อาราธาดีจะโหวต
คุณ ไม่แปลกเลยเว้ยเพราะเราซ้อนกันไงมันเลยคิดรู้ว่าเรา
สอนกัน โอ้โห เป็นแผนที่ดีมาก <laughs>
จบอย่างไวเลยว่ะ
จบอย่างไวเลย
เราไม่ อ้าว
<laughs> มันจบแล้วนาคิน
ไอ้ดำมันลงด้วยอ่ะ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่น่าสงสารเขาไอ้บิ๊ก
เริ่มมีคนเข้ามาเยอะ
<laughs> สีชมพูเซ็งชิบหาย
โอ้เยี่ยเป็นคน
อ๋อแย่ว่ะ
โอเค
กูว่าอย่าบอกกันเถอะมันจะเล่นไม่เล่นง่ายกันด้วย
ใช่
แต่เป็นคนนะแต่ นี่ไง
เย่
เรียบร้อย
แกเสร็จแล้วแกเสร็จแล้ว อย่าอย่า
แยกย้ายกันนะ
แยกย้ายกันไฟพลังงานจะดับอีกแล้วเดี๋ยวตายชิดตัวชิดตัวชิดตัว
เอาไฟดับอีกแล้ว อุ้ยยูเขาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
มืดจังจังเลยมืดจังเลย
เดี๋ยวก็เข้ามาเลย ไปโดนสตาร์เลย
ติดกันไว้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 
มืดจังเลยเจ๊
ให้คนให้คนไปซ่อมให้คนอื่นไปซ่อมเราแอบไว้เราแอบไว้ไอ้นี่เดี๋ยวตาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  แอบไว้แอบไว้
ได้โอเคได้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 
เกาะกลุ่มกันเยอะ
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เกาะกลุ่มทำไมเยอะจัง
เฮ้ย
กูโดนแน่
ใครตายวะ ไอ้น้ำตาย
เฮ้ยกูว่าสีชมพูเห็นสีชมพู
ใครเป็น
ใครวะ
กูว่าสีชมพู
พี่วิกอยู่กับสีดำ พี่วิกอยู่กับสีดำว่ะพี่วิกไอ้นายบอกว่าพี่วิกอยู่กับสีดำว่ะ แบบเป็นตัวคนเห็นด้วย
อ้าวกูก็เดินออกมาสีชมพู
เอ้ย
แล้วมึงคิดว่า
โหวตโหวตเร็ว
กูก็ยังไม่เชื่อหลักฐานมากพอเว้ยเรากูก็เลยต้องกดฆ่ามันก่อน
สหภาพโซเวียตรับไม่ได้
อ้าว
เอา
ไม่นะเกมเฉย
ใครโดนอ่ะ
ไม่นะมี
เกมเฉย เกมเฉย
What the
แย่ว่ะ
แย่ว่ะไม่ใช่